สวัสดีครับสวัสดีครับผมผมสีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Suzuki V-Strom หกห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ รถคันนี้ครับวิ่งมาหมื่นกว่ากิโลเมตรเท่านั้นมาพร้อมกับของแต่งนะครับสภาพสวยใสเหมือนใหม่จะสวยแค่ไหนนะครับมาชมเลยครับมา เลขไมล์คันนี้ครับมาดูครับนี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันคันนี้มาพร้อมกับบาร์จับ จี พี เอส นี่นะครับตอนนี้ครับ กุญแจให้มาครบสองดอกนะฮะ หัวโช้คเดิมสวยครับไม่มีรอยขันรอย service นะครับคันนี้ยังคงเป็นแฮนด์เดิมนะครับมาพร้อมกับบาร์จากโมโตโวฟนะฮะนี่ นะครับประกับไฟฟ้าครับตัวหนังสือไม่มีเลือนลางนะครับปลอกแฮนด์เดิมครับแทบไม่สึกมือคลัตช์เดิมการ์ดแฮนด์เดิมครับ ประกับคันเร่งครับตัวหนังสือไม่มีเลือนลางนะครับฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกแต่งนะครับคันนี้อะไรวิน
อันนี้เป็นตัวล็อกคันเร่ง
อ๋อตัวล็อกคันเร่งโอ้โหนี่อุปกรณ์เสริมนะฮะต้องติดติดตั้งเพิ่มเติมนะครับมือเบรกนะครับเป็นแบบก้านเหรียญนะครับไม่มีคดไม่มีงอเช่นเดียวกันคันนี้ครับฝาถังน้ำมันเดิมสวย นะครับตัวถังนะครับเป็นสีเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะ เบาะนั่งนะครับไม่มีขาดไม่มีรูนะครับที่จับนะครับด้านหลังเดิมครับไม่มีรอยนะฮะอ่ะมาด้านหน้าหน่อย นี่คันนี้เป็นชิวหน้าเดิมนะครับนี่ฮะไม่มีต้องบอกว่าสวยใสไม่มีแตกลายงากาด ไฟหน้าแต่งจาก เอส อาร์ ซี นะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยครับ นี่ครับแทบไม่มีรอยหินเลยนะครับปากนกสวยครับนี่เป็นของเดิมครับไม่มีแตกร้าวคันนี้มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์คู่หน้าถึงสองคู่นะครับนี่ดวงเล็กกับดวงใหญ่นะครับ บังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีแตกร้าวนะครับยางหน้าหลังเดิมติดรถจากศูนย์ครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรแท้นะครับแล้วก็นี่ครับล้อหน้าหลังเป็นสีทองเดิมติดรถจากศูนย์เช่นเดียวกันนะครับที่ลวดเดิมสวย จานเบรกด้านหน้าครับต้องบอกว่าเป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับคาลิปเปอร์ด้านหน้าไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะฮะ คันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งจาก เอส อาร์ ซี เช่นเดียวกันนะครับอกล่างด้านหน้าหน้าเครื่องครับสวยๆใสๆแบบนี้ครับ มาครับคันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างแต่งนะครับจาก Moto Skill นี่นะครับมีถุงผ้าด้านข้างมาให้ด้วยนะครับฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวนะครับแข้งเครื่องฝั่งขวาไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะฮะ พักเท้าฝั่งขวาครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับคันนี้มาพร้อมกับท่อเดิมนะครับมาฟังเสียงท่อเดิมคันนี้กันหน่อยมา สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไงครับมา นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว โอ้โหอัตราเร่งดีจริงๆครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับไม่มีสะดุดเลยคันนี้ครับ คันนี้ครับมาพร้อมกับกล่องด้านข้างแต่งนะครับนี่จากแรมเพจนะครับขอไปครับขออภัยขออภัย บี เอ็ม Moto Enjoy the Trip นะโอ้โหกล่อง ด้านข้างสวยเป็นงาน Made in Thailand นะครับมาพร้อมกับ rack ตรงรุ่นเลยนะครับด้านหลังครับ สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแปะรอยเฉือนด้านข้างนะฮะจานเบรกด้านหลังนะครับก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ขอบล้อด้านหลังสวยครับไม่มีรอยนะครับนี่ซี่ลวดเดิมสวยเช่นเดียวกันยางหลัง เดิมติดรถมาเลยครับเต็มเต็มแบบนี้ครับโอ้โห ไฟท้ายเดิมครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับบังโคลนหลังเดิมครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนครับ มาฝั่งซ้าย คันนี้คงเป็นท่อเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์นะแล้วก็นี่ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างนะฮะ นี่พักเท้าฝั่งซ้ายครับนี่ครับยางเต็มนะครับคันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างแต่งนะฮะ แข็งเครื่องครับมาดูหน่อยแข็งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะครับฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับ แห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินนะครับรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยสัมพันธ์กับด้านขวาเลยครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับผมเอาละฮะเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า V สอง หกห้าศูนย์ สองพันยี่สิบ วันนี้ครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรแท้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง ห้าหมื่นแปดพันสองร้อย บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศครับถ้าคุณกำลังหารถบิ๊กไบค์คุณภาพดีแบบนี้การันตีเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะฮะ คุณมาที่นี่ครับ Thundersuperbike นนทบุรีเราสามารถซื้อออนไลน์หรือว่าซื้อหน้าร้านได้ครับทั่วประเทศครับถ้าคุณสนใจ add ไลน์มาคุยกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ